วันนี้เจอองุ่นสวยมากเลยค่ะ สวยมากๆ ดูซิวันนี้ราคาเท่าไหร่ องุ่นค่ะองุ่นสวยลูกใหญ่ยาวสวยมากๆค่ะ มาดูราคากันนะคะ องุ่นที่อเมริกาสวยมากลูกเบ้อเร่อเลย ดูสิลูกใหญ่จริงๆ กล้วยวันนี้ไม่ค่อยสวยค่ะ ห้าสิบเอ็ดเซนต์ แอปเปิล ไม่แพงแอปเปิลวันนี้ไม่แพง เขาขายเป็นถุงๆเลยที่อเมริกา โอ้ที่อเมริกาขายเป็นถุงๆถุงละประมาณห้าพาวค่ะ แคนตาลูป สองเหรียญสี่สิบเก้าเซนต์ ลูกเบ้อเร่อนะไม่แพง ผักขมแค่เหรียญยี่สิบเก้าเซนต์ไม่แพงนะคะผักขมที่อเมริกาถูก แตงลูกเบ้อเร่อลูกละหกสิบห้าเซนต์ค่ะลูกใหญ่เลย แตงอะไรไม่รู้ลูกใหญ่เหลือเกิน ลูกเบ้อเร่อเลยนะแตง ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะแตงลูกละหกสิบห้าเซนต์ อยู่ที่อเมริกาตอนนี้ เดี๋ยวจะซื้อสักสองลูกอร่อยนะแตงโมที่นี่อร่อยมากแตง ราคานมค่ะ แกลลอนละสองจุดเจ็ด ครึ่งแกลลอนหนึ่งเหรียญห้าสิบเอ็ดเซนต์ นี่แค่ครึ่งแกลลอนนม ไข่ที่อเมริกาถูกมากค่ะ โหลละ เหรียญกว่าดูสิลูกใหญ่แค่ไหน ลูกพอใช้ได้หนึ่งโหล Almond milk vanilla almond milk original almond milk สองเหรียญยี่สิบเก้า หอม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 ถุงละสองเหรียญสี่สิบเก้ามาดูราคากะหล่ำที่ USA พาวละเจ็ดสิบเก้าเซนต์ค่ะ มาดูราคาอะโวคาโดที่อเมริกา ลูกไม่ใหญ่แต่เนื้อแน่นค่ะเม็ดเล็ก ลูกละสี่สิบเก้าเซนต์ ไม่แพงนะ อะโวคาโด ไม่แพงค่ะไม่แพงเยอะแยะเลย มาจากเม็กซิโกหรือเปล่า ถ้าเป็นถุง อย่างเป็นถุงก็หนึ่งเหรียญ แปดสิบเก้าเซนต์เป็นถุง ถุงละประมาณหนึ่งสองหกลูก ใช้ได้นะ นี่อร่อยมากอะโวคาโดนี่อร่อย สุกี้นี่หนึ่งเหรียญสี่สิบห้าซื้อไปลวกน้ำพริกหน่อย มะเขือเทศพาวละแปดสิบห้าเซนต์ มะเขือเทศแบบลูก อย่างนี้ เขาเรียกว่าโรแมนมะเขือเทศ แปดสิบห้าเซนต์ หกสิบเก้าเซนต์ พริกเม็กซิกันค่ะพริกเม็กซิกัน ฮาลาเพียโน พริกเม็กซิกัน